สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดก้อยตูนทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดหลวงพี่โน้ตไถ่ชีวิตโคกระบือ 17 ชีวิตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของพระอุดมอธิจิตโตหรือหลวงพี่โน้สคุณแม่ดาราสาวก้อยรัชวินวงศ์วิริยะและสามีตูนอธิวราคงมาลัยถือโอกาสทำบุญถวายปัจจัยเพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือ 17 ตัวพร้อมขอบคุณผู้บอกบุญในครั้งนี้โดยก้อยรัชวินโพสต์รูปภาพพร้อมข้อความเผยว่าวันนี้วันที่ 1 กันยายนก้อยและพี่ตูนได้ร่วมถวายปัจจัยเนื่องในวันคล้ายวันเกิดหลวงพี่โน้ตหรือพระอุดมอธิจิตโตเพื่อไถ่ชีวิตกระบือที่กำลังจะถูกฆ่า 17 ตัวในนี้มีกระบือที่กำลังตั้งท้องรวมอยู่ด้วยขออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่โน้ตและขอบคุณพี่มาร์ชที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้เราทั้งคู่ด้วยนะคะงานนี้เราคนบันเทิงรวมถึงแฟนคลับต่างพากันคอมเมนต์ขออนุโมทนาบุญเรียกว่าแม่กระบือตัวที่กำลังตั้งท้องโชคดีมากๆที่ได้ดาราสาวใจบุญอย่างสาวก้อยช่วยเอาไว้ซึ่งคุณแม่ก้อยก็ท้องแก่ใกล้คลอดครรภ์8 เดือนและรอวันที่จะได้คลอดลูกชายเร็วๆนี้ให้เป็นแฟนได้ชื่นชมกันแน่นอนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ